อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมเด็กชายบริพัตรเจริญพรจะมาทำการแสดงคอเตบน้อย เชิญรับชมได้เลยครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ นะห์มะดุฮูวะนัสตะอีน วะตัฆฟิรุฮ์ วะอะตูบุอิลัยฮิ วะนะอูซุบิลลาฮิ มินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอะอ์มาลินา มันยะฮดิฮิลลาห์ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุ ยุฮยีวะยุมีตุ วะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีร วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัรฟุนนาส บิร็อบบิฮิ วะอัศดะกุฮุมตะมัสสุกันบิตะอาลีมิฮิ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิม อะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะซุนนะตะฮ์วะฮตะดาบิฮะดีฮิอิลาเยามิดดีน อัมมาบะ ฟะยาอัยยูฮันนาส อูซีกุมวะนัฟซี อัวลันบิตักวัลลอฮิตะอาลาวะตออะติฮิ ฟะกัดลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะลอัศร อินนัลอินซานะลฟีคุส อิลลัลลซีนะอามานูวะอะมินุสศอลิฮาต วะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบร ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ให้พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทั้งหลาย เอกลักษณ์อันโดดเด่นประการหนึ่งของมุสลิม ซึ่งเป็นประจักษ์แก่สายตาชาวโลก คือการกล่าวทักทายด้วยการกล่าวสลามและรับสลามก่อนสนทนาอื่นใด ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของมุสลิมทั่วโลก กล่าวคือ คราใดที่พี่น้องมุสลิมพบปะกัน เขาจะให้เกียรติกันโดยการกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาของอัลลอฮ์ และสิริมงคลของพระองค์จงประสบแด่ท่านเช่นกัน ส่วนผู้ที่ได้รับเกียรติเช่นนี้ต้องตอบรับว่า วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ และขอความสันติสุข ความเมตตาของอัลลอฮ์ และสิริมงคลของพระองค์จงประสบแด่ท่านเช่นกัน และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซูเราะห์อันนิสา องค์การที่แปดสิบหกว่า และเมื่อพวกท่านได้รับการคารวะใดๆพวกเราจงตอบคารวะให้ดีงามกว่านั้นหรือมิฉะนั้นจงตอบคารวะนั้นๆด้วยถ้อยคำที่เท่าเทียมกัน นักวิชาการได้ชี้แจงว่าการเริ่มให้สลามก่อนนั้นถือเป็นสุนัต กล่าวคือ หากปฏิบัติก็จะได้รับผลบุญ หากละทิ้งก็ไม่ได้รับโทษแต่อย่างใด ส่วนผู้ถูกทักทายด้วยคำสลามนั้นมีอยู่สองประเภทคือประเภทที่หนึ่งถือเป็นฟัรดูอัย คือจำเป็นต้องรับสลามหากละเลยไม่ยอมรับสลามถือว่ามีโทษ ทั้งนี้ในกรณีของเขาอยู่เพียงผู้เดียวไม่มีผู้ถูกทักทายคนอื่นๆอยู่ร่วมด้วย ประเภทที่สองถือเป็นฟัรดูกิฟายะห์คือถ้ามีผู้หนึ่งผู้ใดในกลุ่มตอบรับสลามถือว่าบุคคลอื่นพ้นจากข้อบังคับของศาสนาในการตอบรับ ทั้งนี้ ในกรณีผู้ถูกทักทายด้วยคำสลามนั้นมีจำนวนสองคนขึ้นไป ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองไว้ว่า หากสังคมใดได้กระทำสิ่งซึ่งนำมาด้วยความรัก และความสมานฉันท์ระหว่างพี่น้องมุสลิมในสังคมนั้นๆ ขออภัยครับ ในการทักทายกันอันมีพื้นฐานมาจากซุนนะห์แบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาปฏิบัติอย่างจริงจังนั้นก็เท่ากับว่า สังคมนั้นได้กระทำสิ่งซึ่งนำมาด้วยความรัก และความสมานฉันท์ระหว่างพี่น้องมุสลิมในสังคมนั้นๆ หากมุสลิมคนใด มิให้ความสำคัญต่อการสลามและรับสลามนั้นก็หมายความว่า เขาไม่ให้ความสำคัญต่อเอกลักษณ์ของการเป็นมุสลิม ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองไว้ว่า เอ้ยขออภัยครับผม ได้กล่าวได้กล่าวว่าแท้จริงบรรดามาเลกาประหลาดใจเหลือเกิน เมื่อเมื่อที่มุสลิมผู้หนึ่งผ่านไปที่มุสลิมอีกผู้หนึ่งโดยไม่ได้สลามแก่กัน แต่บทหะดีษข้างต้นถือเป็นอนุสติแก่เราว่า ในการเริ่มทักทายด้วยคำสลามนั้นจะเป็นสุนัต มวลบรรดามาเลกาเองก็ยังประหลาดใจต่อการที่มีมุสลิมบางคนไม่ยอมสลาม และถ้าถือเป็นวาญิบ ด้วยเล่าจะเป็นเช่นไร นอกจากนี้เอกลักษณ์อันโดดเด่นประการหนึ่งของมุสลิม ซึ่งเป็นประจักษ์แก่สายตาชาวโลก คือการที่บรรดามุสลิมต่างแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมของตัวเองด้วยการมุสฟะฮะห์ คือการสัมผัสมือทักทายกัน วัฒนธรรมเช่นนี้สามารถพบเห็นโดยทั่วไปในหมู่มุสลิม มีรายงานที่บันทึกโดยท่านอบูดาวุดระบุว่า ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อมุสลิมสองคนได้พบปะกัน ต่อมาทั้งสองได้มุสฟะฮะห์สัมผัสมือกัน แน่นอนอัลลอฮ์ย่อมประทานอภัยโทษแก่บุคคลทั้งสองก่อนที่จะแยกจากกัน ถ้าพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย บางทีอาจจะมีมุสลิมบางคนที่เขินอายต่อการกล่าวสลามและมุสฟะฮะห์ กับบิดา มารดา บุตรหลาน เครือญาติพี่น้องมุสลิมของเขาเอง หรือบางครั้งอาจจะมีใครสร้างทิฏฐิมานะ และอคติในใจต่อการตอบรับสลามและมุสฟะฮะห์กับบิดา มารดา บุตรหลาน เครือญาติพี่น้องมุสลิมของเขาเอง พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักของท่านบัดนี้เราไม่สามารถมุสฟะฮะห์กันอีกเหมือนเคยอีกแล้ว เนื่องจากมีไวรัสโควิด สิบเก้า เราจึงต้องงดการมุสฟะฮะห์กัน และเปลี่ยนมาสลามด้วยการยกมือข้างขวาขึ้น และกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เริ่มเสียวันนี้เถิด ก่อนจะมีใครฉวยโอกาสแย่งชิงวัฒนธรรมและเอกลักษณ์อันเป็นสุนนะห์มาจากท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ไป อะกูลุกอลีวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัลลซีมลิวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิลูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์โอ้โห
โอ้โห